สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สะใภ้น่านจะพาทำยำวุ้นเส้นปลาร้านัวๆกันนะคะทุกคน เริ่มจากลวกวุ้นเส้นไว้ก่อนนะคะทุกคน เราลวกวุ้นเส้นขึ้นมาแล้ว เราไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน หลังจากที่เราลวกวุ้นเส้นเสร็จ เราก็จะมาต้มหมูเด้งกันนะคะทุกคน อันนี้วันนี้สะใภ้น่านใช้หมูเด้งนะคะ เราลวกไว้ก่อนเลยนะคะเราปั้นเป็นก้อนเล็กหรือใหญ่ตามใจเลยนะคะทุกคน ชอบเล็กชอบใหญ่แค่ไหนก็ทำตามใจเราได้เลยนะคะ เราทำก้อนลงไปในน้ำเดือดๆ สังเกตถ้ามันสุกหมูจะลอยขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราเอาปั้นเป็นก้อนลงไปแล้วน้ำจะนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วน้ำก็จะเดือด แล้วหมูก็จะเด้งขึ้นมาลอยข้างบนนะคะหลังจากหมูลอยขึ้นมาข้างบนเสร็จให้ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้นะคะทุกคน เราเตรียมของเสร็จแล้วของที่เรามีก็ตามรูปเลยนะคะทุกคน มาค่ะ มาเริ่มทำน้ำยำกันนะคะ เริ่มจากน้ำมะขามเปียกก่อนนะคะทุกคน อันนี้น้ำมะขามเปียกแช่ไว้นะคะ ก็ใส่ประมาณสองทัพพีก่อนเนาะ กลัวมันเปรี้ยวเกิน เราก็ทำไปชิมไปให้ได้รสชาติที่ถูกใจนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ นี่น้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน นิดหน่อย แล้วเราก็ละลายน้ำตาลปี๊บนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายให้เข้ากับน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ นี่เลยละลายละลายก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนิดนึงค่ะโดยเอาน้ำมะนาวมาตัดกับน้ำมะขามเปียก มันจะเปรี้ยวนัวๆนะคะทุกคน มันจะไม่เปรี้ยวจี๊ด มันจะนัวอร่อยมากค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ชิมดูนะคะ ถ้าได้รสชาติตามใจชอบก็พอ แต่ว่าสะใภ้น่านจะเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง แล้วก็จะเพิ่มน้ำมะขามเปียกอีกนิดนึงค่ะทุกคน นี่รสชาติถูกใจสะใภ้น่านแล้วค่ะ ก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆเนาะ ประมาณนี้ นี่ชิม โอเค ถูกใจสะใภ้น่านแล้ว เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ทุกคนมาคลุกกับน้ำยำเลย แต่ถ้าใครจะทานทีละหน่อยก็แบ่งคลุกนะคะ แต่อันนี้สะใภ้น่านจะคลุกครั้งเดียวแล้วก็ทานครั้งเดียวเลยค่ะ เอาทุกอย่างลงไปเลยนะ ลงไปรวมกันทั้งหมดเลย ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ใส่ใส่เข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกคลุกนะคะ สะใภ้น่านก็พากไป กลืนน้ำลายไป <laughs> ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ก็ทานอร่อยไปแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะคลุกให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ อย่าคลุกแรงนะคะ เพราะว่าผักต่างๆมันจะช้ำ คลุกแป๊บเดียวก็พอค่ะ นะเสร็จเรียบร้อยรสชาติโอเค แล้วก็ใส่ วุ้นเส้นไปเลยค่ะทุกคน วุ้นเส้นเราชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยเนาะ แต่ระวังอย่าใส่เยอะเกินนะ เพราะว่าถ้าใส่วุ้นเส้นเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวน้ำยำเขาจะไม่พอเนาะ น้ำยำไม่พอแล้วจะทำให้ไม่นัวนะทุกคน ก็คือให้คลุกยังไงก็ได้ใส่วุ้นเส้นยังไงก็ได้ให้มีน้ำเนาะ ถ้าเกิดคลุกแล้วแห้งอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าน้ำยำมันน้อยไปนะคะทุกคน เราต้องเพิ่มน้ำยำเข้าไปนะ อันนี้หลังจากคลุกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน หน้าตาออกมางี้ อร่อยมาก ดูน้ำยำ ดูน้ำยำ ทุกคนดูดู หน้าตา น่ากินมาก ไปค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่จานเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน พูดไปก็กลืนน้ำลายไป มาค่ะทุกคน มาแซ่บด้วยกันนะคะทุกคน รับรองความอร่อยแซ่บ ทำง่ายๆ เครื่องปรุงก็ไม่ได้เยอะ ที่สำคัญอยู่ที่น้ำยำนะคะทุกคน การทำยำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าน้ำยำอร่อย ถือว่าใช้ได้ นี่ ขอโชว์อีกรอบนึง หลังจากใส่จานเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปค่ะทุกคน ไป ไปไปทานด้วยกันค่ะทุกคน มาทานกับสะใภ้น่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สะใภ้น่านขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ